สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกับผมช่างบอยอิงบาเทอร์นะครับ และแน่นอนมาเจอกับผมในวันนี้นะครับ ก็ต้องมีงานสักมาฝากเพื่อนๆอีกแล้ว ก็วันนี้ผมก็จะสักขาท่อนบนนะครับ เป็นรูปดอก Peony หรือที่บางคนเรียกว่าดอกโบตั๋นนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะสักกัน ห้า ชั่วโมง ส่วนรายละเอียดของงานเนี่ยจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันเลยครับ แต่ก่อนอื่นเลยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามผมฝากกดติดตามเอาไว้ด้วย และถ้าเกิดดูแล้วชอบก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ผมก็ถือโอกาสฝากร้านหน่อยละกันนะครับ ร้านผมก็อยู่พัทยาซอยเนินพลับหวานนะครับ เป็นสตูดิโอเล็กๆสักอยู่ในบ้านนะครับ ก็จะเป็นทั้งร้านสัก ร้านขายอุปกรณ์สักนะครับ เพื่อนๆท่านไหนสนใจอุปกรณ์สักสีสักหมึกสักเข็มสักเนี่ย ก็ทักข้อความกันเข้ามาได้นะครับ ผมก็จะช่วยแนะนำเรื่องอุปกรณ์สักให้ได้นะครับ ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปรับชมกันเลยครับ และก่อนอื่นเลยผมก็คงจะต้องเริ่มจากการผสมสีนะครับ สีที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อเรเดียนผมจะใช้ทั้งหมดสามเฉดนะครับ แล้วผมก็จะมาผสมเอาเองอีกทีนึง เพราะผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบผสมสีมากๆ ส่วนสีเฉดเข้มสุดเนี่ยผมก็จะใช้สีแดงเข้มนะครับ แล้วก็ผสมกับสีดำอีกสัก สามสี่ หยดนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาใส่ mix สีแดงเนี่ยเราไม่ต้องใช้ mix เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสีมันไม่เหนียวมันค่อนข้างที่จะสักง่ายอยู่แล้ว และต่อมาก็คือการล้างยาชานะครับ ผมจะปาดยาชาออกให้หมดนะครับ แล้วก็ล้างออกด้วยแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นแอลกอฮอล์เจลนะครับ ซึ่งมันจะเข้มข้นมากและล้างออกได้ดีมากเลยนะ หลังจากนั้นก็จะมาโกนขน โกนขนเนี่ยเพื่อให้สีมันเช็ดออกง่ายนะ แล้วก็เวลาเช็ดเนี่ยจะไม่เจ็บด้วย ลูกค้าบางคนเนี่ยที่ชอบบ่นว่าช่างเช็ดเจ็บเนี่ยบางทีก็อาจจะมาจากการไม่โกนขนก็ได้นะครับ ก็ลองเอาไปโกนขนกันดูได้เผื่อมันอาจจะเจ็บน้อยลงนะครับ แต่ที่หลักๆเลยคือมันจะเช็ดสีออกง่ายนะ แล้วตอนนี้ที่ผมกำลังสักเนี่ยก็เป็นสีแดงเข้มนะครับ ที่ผมเอาไปผสมกับสีดำผสมกับสีดำสัก สองสาม หยดนะครับ ไม่ต้องผสมเยอะเดี๋ยวมันจะดำเกินไปนะครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นสีเฉดที่สองนะครับ ก็จะเป็นสีเฉด Deep Red นะครับ ก็จะก็จะเป็นสีแดงเข้มนะครับ แล้วตอนนี้ก็มาถึงเฉดที่สามนะครับ เฉดนี้ผมจะเอาสีแดงไปผสมกับ Deep Red อีกทีนะครับ เพื่อให้มันต่อสีกันนะครับ ต่อให้มันนุ่มๆ ให้สีมันออกมาละมุนละมุนตามสไตล์ผมเลยนะครับ มาและเฉดสุดท้ายนะครับ สี Dark Red เป็นสีกลีบข้างในเฉดสุดท้ายนะครับ ก็เป็น Dark Red นะครับ นี่แค่ผ่านมากลีบเดียวผมก็ใช้เฉดสีไปทั้งหมดสี่เฉดแล้ว ก็เพื่อให้สีมันออกมานุ่มๆดูละมุนละมุนนะครับ ก็เราก็ต้องใช้สีเยอะๆ ใช้เฉดเยอะๆนะครับ เพื่อให้แบบงานมันดูแบบไม่น่าเบื่อนะครับ เวลาลูกค้ามองเราก็จะดูแบบเนียนตาเย็นตาดีนะครับ
Astro, you make this, this, this.
แล้วก็มาถึงกลีบข้างนอกนะครับ ผมก็จะใช้เป็นสีสองสี เป็นสีชมพูเข้มกับชมพูอ่อนนะครับ ก็ผมก็จะไม่ใช้สีที่มันเฉดอ่อนไปกว่านี้แล้วนะครับ ก็ดูจากสีผิวลูกค้าแล้วก็น่าจะไม่รอด เอ่อ เวลาเราจะใช้สีเนี่ย ผมก็คิดว่าเราจะต้องประเมินจากผิวลูกค้าอีกทีนะครับ หลักการนี้ก็ไม่มีใครบอกผมทั้งนั้นนะครับ ก็ผมก็นึกกันขึ้นมาเอง ก็ตามสไตล์ครับ สวยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ ตอนนี้ดอกสีแดงก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมใช้เวลากับดอกนี้ไปทั้งหมดสามชั่วโมงกันเลยทีเดียว ดอกพวกนี้มันจะสักยากตรงที่มันเป็นเส้นสีเหลืองแล้วเราจะเอาสีไปสักทับเส้นสีเหลืองไม่ได้นะครับ แล้วเราก็มาเริ่มผสมสีดอกอีกดอกหนึ่งเลยดีกว่า ลูกค้าก็อยากได้สีม่วงนะครับ ก็โดยความฉลาดปราดเปรียวของผมนะครับ ผมก็ผสมสีเองอีกเหมือนเดิม ไอเราก็ติดขี้โม้ซะด้วยสิ หลังจากนั้นผมก็จะมาผสมมิกนะครับ เฉดสีม่วงผมก็จะผสมมิกเยอะๆหน่อยนะครับ ยิ่งม่วงอ่อนเนี่ยก็ต้องยิ่งใส่เยอะๆเลย เพราะไม่งั้นมันจะเช็ดยากมากนะครับ แล้วก็สักติดยากมากๆเลยนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มาเริ่มดอกไม้ดอกที่สองกันนะครับ ดอกนี้ผมมีแพลนว่าจะสักสีทั้งหมดห้าเฉดนะครับ โดยให้ข้างในเนี่ยกลีบข้างในสามเฉดแล้วก็ข้างนอกสองเฉดนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ เวลาสักเนี่ยต้องระวังเส้นสีเหลืองมากๆ ถ้าเกิดไปทับปุ๊บเส้นมันก็จะหายไปเลยนะครับ
Astro, you make this, this, this.
แล้วตอนนี้เราก็สักกันมาห้าชั่วโมงแล้วนะครับ เข้าสู่ชั่วโมงที่ห้า ดอกสีม่วงนี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อย่างที่บอกเลยว่าดอกที่มีเส้นสีเหลืองเนี่ยมันจะสักช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องระวังไม่ให้สีมันไปทับเส้นสีเหลืองนะครับ ไม่งั้นเส้นก็จะหายหมดเลย
Astro, you make this, this, this.
แล้วก็ใกล้จะจบงานแล้วนะครับ ผมก็แวะมาสักใบไม้ให้ลูกค้านิดหน่อยนะครับ เป็นของแถมที่ลูกค้าบอกว่าไม่ต้องการของแถมเลย อยากจะให้จบตั้งแต่ดอกสีแดงแล้วนะครับ ซึ่งมันเจ็บขนาดไหนช่างก็ไม่เข้าใจไม่มีความปราณีใดๆทั้งสิ้นนะครับ และวันนี้ก็จบงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ห้าชั่วโมงได้ดอกไม้มาสองดอกสีแดงกับสีม่วงนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้าเกิดใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับสักกะบอยจะเป็นงานอะไร ไว้ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ